โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับอยู่ผมนะครับ 2K FF นะครับ อยู่กับเซิร์ฟ New Jersey นะทุกคนนะ วันนี้ผมจะมาสอนโหลด New Jersey ในมือถือกันนะครับ เป็น APK ตัวใหม่นะทุกคนที่ไม่ใช่ Launcher นะครับ เพราะว่า Launcher API อ่ะเราจะเลิกใช้แล้วนะ เพราะว่าเรามี APK แล้วนะครับท่านผู้ชมนะ โอเคอันดับแรกครับให้ไปโหลดไฟล์ใต้ล่างคลิปไปเลยนะครับทุกคนนะ โอเค แล้วก็ถ้าเราโหลดมาเสร็จแล้วเราก็เข้า IZA นะครับทุกคน เข้า ZA ไปเลย แล้วก็ไปคำว่าดาวน์โหลดตรงนี้นะครับผม โอเค แล้วทุกคนจะเห็นตรงนี้ป่ะ New Jersey APK นะครับ กดเข้าไปหนึ่งที แล้วก็กดอันนี้เลยครับ แล้วก็ติดตั้งเลยนะครับ ติดตั้งเลย กดติดตั้งไปเลยนะครับผม ใครที่มันขึ้นไวรัสหรืออะไรแบบที่แบบไม่สามารถติดตั้งได้ให้กดติดตั้งต่อไปเลยนะครับทุกคนนะ โอเค กดเสร็จสิ้นไป มาที่ Data ครับ New Jersey Data อันนี้เลย กดไปหนึ่งที่ กด View แล้วก็อันนี้ครับไฟล์นี้กดค้าง แล้วก็คัดลอกนะครับ แล้วก็ไปที่จุดสองจุดตรงนี้ครับ แล้วก็ไปที่ Android นะครับผม นี่ Android อันนี้ โอเค แล้วก็วางตรงนี้ได้เลยนะครับ ตรงนี้ก็ต้องรอสักครู่นะครับ ก็แล้วแต่บางเครื่องนะทุกคนลงเร็วลงช้านะครับ แล้วก็แล้วแต่พื้นที่ด้วยนะ โอเคนะครับ รอลงสักครู่หนึ่งนะทุกคนนะ ไม่ค่อยนานเท่าไหร่ครับ โอเคนะทุกคน พอเราลงเสร็จนะครับทุกคน ก็จะเป็นแบบนี้เลย แล้วเราก็มาเข้าตรง New Jersey นะครับ อันนี้กดไปหนึ่งที กดไปหนึ่งทีนะครับ แล้วก็ไปลงคำว่า XAMPP นะครับ นี่อันนี้หนึ่งที แล้วก็ไปตรงนี้ครับ setting ตรงนี้ครับ กดไปหนึ่งที แล้วก็กด open ไปเลยครับ โอเค อันนี้มันจะมีให้เราเลือกนะครับ เราต้องไปโหลด RS file ไอ RS file ไปด้วยนะทุกคน RS file Explorer นะครับ เราต้องมาโหลดด้วยนะ หรือว่าจะใช้เป็นตัวจัดการไฟล์ตัวอื่นก็ได้นะ ที่ไม่ใช่ RS file อ่ะ เดี๋ยวผมจะเปิดด้วยอันนี้แล้วกันนะครับ โอเคแล้วทุกคนทุกคนเห็นตรงนี้ปะ name ชื่อในเกมนะทุกคนให้เรามากดตรงนี้ครับจุดสามจุดตรงนี้ครับ แล้วก็กดแก้ไขนะ โอเค แล้วก็มาตรงนี้ครับ แล้วก็ลบคำว่าชื่อตั้งชื่อในเกมออกตรงนี้ครับ โอเค แล้วก็ตั้งชื่อไปเลยนะทุกคนนะ อย่างนี้นะครับ อ่ะ เราจะตั้งชื่อยังไงก็ได้นะ แต่ผมว่าต้องมี underscore ด้วยนะครับ แบบ roleplay หน่อยนะครับ มีชื่อมีนามสกุลอะไรประมาณนี้ครับ โอเคจะประมาณนี้เลย แล้วก็กดบันทึกนะครับ ถ้าสามารถใช้แบบตัวจัดการไฟล์ตัวอื่นได้กันนะ แต่ผมแนะนำเป็นตัว RS File Explorer นะครับ โอเค พอเรา จัดการตรงนี้เสร็จนะครับ แล้วเราออกมาเลยนะครับ ออกมาเลย แล้วเรามาตรงหน้าเดสก์ท็อปเรานะครับ มันจะมีตรงนี้ครับ APK New Jersey ครับ กดเข้าไปเลย โอเค โอเคแล้วทุกคนก็รอสักครู่นะครับ ผมใช้เป็นแอปจำลองนะครับทุกคน FPS มันอาจจะน้อยนะเนี่ย ผมก็ไม่รู้ว่าทำไมนะครับเล่น APK ในแอปจำลองแล้ว FPS มันน้อยผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันเป็นเพราะอะไรนะโอเคให้เราตั้งรหัสไปเลยนะตรงนี้ ผมจะตั้งแบบอันนี้เลยนะครับ อย่าตั้งแบบนี้นะครับเดี๋ยวมีคนเข้ารหัสเราได้นะ โอเคอันนี้คือเป็น ID จำลองนะครับเดี๋ยวผมจะจำลองให้ดู โอเคใส่ไป ตรงนี้คือเพศนะครับกดเลือกนะครับแล้วก็กดเพศชายครับใครเป็นผู้หญิงก็กดเพศหญิงนะครับอันนี้คือวันเดือนปีเกิดนะครับกดเข้าไป แล้วเราก็ใส่วันเดือนปีเกิดไปเลยนะครับทุกคนนะ ใส่ตามเขาบอกเลยก็ได้นะครับ ประมาณนี้กดโอเค กดแก้ไขกดเสร็จสิ้น กดยืนยัน โอเค เราก็เข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ ในทุกคน FPS มันอาจจะ10 20หน่อยนะเพราะว่า เล่นในแอปจำลองครับแต่ถ้าเล่นในแบบโทรศัพท์จริงๆครับ FPS มันจะพุ่งเลยนะทุกคนนะโอเคเรามากด A รับของตรงนี้นะครับแล้วก็รับของไปเลย ของที่เราจะได้รับนะครับเงิน 10,000นะครับแล้วก็ คอย500นะครับน้ำเปล่า10นะครับพิซซ่า10แล้วมือถือ1ครับแล้วก็จักรยาน1คันนะครับโอเคประมาณนี้เลย โอเคเริ่มนะทุกคนนะ ก็เมนูช่วยเหลือนะครับก็คือกด Y นะครับ นี่มันจะเป็นประมาณนี้เลยรอโหลดสักครู่หนึ่งนะ อันนี้มันไม่น่าจะเป็นที่เซิร์ฟครับน่าจะเป็นที่แอปจำลองนะโอเค เดี๋ยวมันจะเป็นอย่างนี้เลยนะทุกคนอันนี้คือกระเป๋านะ โอเคเดี๋ยวเรามาดูโทรศัพท์กันเลยดีกว่าเดี๋ยวโทรศัพท์ก็จะประมาณนี้เลยนะครับใช้ได้ทุกอย่างเลยนะตรงนี้ จะออกก็ออกตรงขีดๆนี่นะครับโอเค ก็อ้าวกูต่อยตอนไหนวะเนี่ย กดตรงนี้ครับเพื่อเปิดไมค์นะครับกดตรงสีดำๆตรงนี้ครับเพื่อเปิดไมค์นะครับทุกคนนะ เอาเอพี กดตรงนี้ครับเพื่อเปิดไมค์นะครับ ประมาณนี้เลยนะ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับการสอนโหลดนะครับโอเคใครที่ชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับอย่าลืมกดแชร์นะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปครับสวัสดีครับเจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคนเจอกัน